เกออร์ก ซีมอน โอห์ม ชายผู้ไขปริศนาความสัมพันธ์แห่งไฟฟ้าผู้ถูกลืมและถูกยกย่องในที่สุด ในโลกแห่งวิทยาศาสตร์มีเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่หลายคนที่โลกจดจำแต่ก็มีบางคนที่ถูกมองข้ามไปในช่วงเวลาหนึ่งเช่นเดียวกับเรื่องราวของเกออร์ก ซีมอน โอห์มชายผู้ค้นพบความลับพื้นฐานของไฟฟ้าที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากและการถูกปฏิเสธก่อนที่จะได้รับการยอมรับในท้ายที่สุด จุดเริ่มต้นแห่งความหลงใหลในวิทยาศาสตร์ โอห์มเกิดในครอบครัวช่างทำกุญแจในเยอรมนีเขาได้รับการศึกษาขั้นต้นจากพ่อผู้มีใจรักในคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ความหลงใหลของพ่อได้ส่งต่อมายังโอห์มทำให้เขาใฝ่ฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่วัยเยาว์แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคทางการเงินและต้องทำงานเป็นครูสอนคณิตศาสตร์เพื่อหาเลี้ยงชีพแต่โอห์มก็ไม่เคยละทิ้งความฝันในการศึกษาและค้นคว้าวิจัย การค้นพบที่เปลี่ยนโลกกฎของโอห์ม ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โลกยังคงไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าและความต้านทานไฟฟ้าโอห์มทุ่มเทเวลาหลายปีในการทดลองอย่างหนักจนในที่สุดเขาก็ค้นพบความสัมพันธ์พื้นฐานนี้ซึ่งปัจจุบันเรารู้จักกันในชื่อกฎของโอห์มกฎนี้เป็นเสมือนกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาความสัมพันธ์ของไฟฟ้าและเป็นหลักฐานสำคัญของวงการอิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบัน เส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้ว่ากฎของโอห์มจะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญแต่เส้นทางของโอห์มกลับไม่ราบรื่นอย่างที่คิดผลงานของเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากนักวิทยาศาสตร์ร่วมสมัยบางคนถึงกับกล่าวหาว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันโอห์มต้องเผชิญกับความผิดหวังและความท้อแท้เขาถูกบังคับให้ออกจากงานและต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่หลายปี แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์การยอมรับและเกียรติยศ อย่างไรก็ตามความจริงก็ไม่อาจถูกปิดบังได้ตลอดไป ในที่สุดกฎของโอห์มก็ได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์เขาได้รับรางวัลคอปลีเมดัลซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดของราชสมาคมแห่งลอนดอนและได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยมิวนิกชื่อของเขาได้รับการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะผู้บุกเบิกวงการไฟฟ้าและหน่วยวัดความต้านทานไฟฟ้าก็ได้รับการตั้งชื่อตามเขาว่าโอห์ม บทเรียนจากชีวิตของโอห์ม